เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะ เรื่องของปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไรนะ พ่อก็ยังอยู่ที่หลังวัด ใต้ต้นแอปเปิลนี่แหละนะเต็มไปหมด ลูกเล็กๆน่ารักนะ มันก็ถูกอากาศเย็นๆมันก็จะหวานสดชื่นดีเหมือนกัน คนไทยที่ก็เก็บกลับเมืองไทยกัน เยอะเลยนะไม่ใช่ไม่มีกระตังซื้อนะแต่มันเป็นของขวัญข้างทางแล้วก็มันก็ไม่ได้มีขาย เป็นพันธุ์พื้นพื้นบ้านนะ นี่ เรื่องของปฏิบัติมันมีข้อสำคัญเรื่องอวิชชานะ อวิชชาที่ว่ามันไม่รู้เนี่ยนะ ในความไม่รู้เนี่ยมันจะเป็นต้องมีถาวรนะ มันสามารถละได้นะเช่นอวิชชาไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทว่าอาศัยกันเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ นั้น ถ้าจะพูดถึงแบบจบกิจที่เราเรียนกันมาตั้งแต่ผาซ่อนแก้วก็ได้พ่อสอนเนี่ย เด็กฉลาดในฐานะเจ็ดใคร่ครวญในธรรมสามนี่ชื่อว่าจบกิจใช่ไหมเรียนกันมาเยอะขนาดนั้นเลยนะ กลุ่มหมอฟิโซในก็เรียนกันแล้วก็ยังฟังเรื่องนี้กันอยู่นะ กลุ่มที่นอร์เวย์ก็ยังฟังเรื่องนี้อยู่ฉลาดในฐานะเจ็ดใคร่ครวญในธรรมสามใช่ไหม อวิชชาไม่รู้จักอะไรแรกอวิชชาก็ไม่รู้จักขันธ์ห้าใช่ไหม มันไม่ต้องฉลาดในเรื่อง ในฐานะเจ็ดนะอย่างนี้เรียกว่ารูปอย่างนี้เรียกว่ารูปอย่างนี้เรียกว่ารูป รูปเกิดจากอะไรนะก็จะอย่างนี้นะที่เรียกว่ารูปรูปเกิดจากอะไรเกิดจากธาตุสี่แล้วกันนะ ก็ต้องกินแอปเปิ้ลมาจากธาตุดินน้ำไฟลมเห็นไหมมีความอบอุ่นไม่งั้นหนาวตายนะ ก็ต้องมีลมหายใจอย่างเงี้ย รูปเกิดจากธาตุสี่ใช่ไหมถ้าธาตุสี่ดับนะลมหายใจดับขาดน้ำ ขาดน้ำขาดความอบอุ่นนะหนาวไปนอร์เวย์ลบยี่สิบไปไซบีเรียลบสี่สิบตาย ตายอยู่ไม่ได้มันหนาวเกินไปขาดความอบอุ่นไง รูปก็แตกสิไม่ใช่ไม่ใช่เราตายนะ อะไรที่ทำให้เห็นถูกนะก็มรรคมีองค์แปดก็จะเห็นว่ารูปความเกิดความดับแล้วก็ ทางออกหรือว่าการเห็นถูกมรรคมีองค์แปดนะ ที่ที่รู้ว่ารูปไม่ใช่เราอย่างนี้รูปมีคุณไหมมีคุณนะ มีเอาไว้เรียนรู้เอาไว้ทำประโยชน์มีแรงงานก็มาทำโครงการช่วยเด็ก ให้ให้อยู่ในโลกที่สวยงาม มีสวนที่สวยไม่ได้เป็นสนามสงครามนะแต่ไม่ได้ไปต่อต้านว่าใครนะ ก็พยายาม ต่อจิ๊กซอว์กับผู้ใหญ่ที่ใจดีที่จะมีความเห็นเหมือนกันว่า ทำโลกไว้ที่สวยให้เด็กเกิดมาได้เรียนรู้ได้เห็นที่สิ่งที่สวยงาม ได้วิญญาณจะได้รับรู้จะได้พัฒนา สิ่งที่สิ่งที่ มีจิตสามัญสำนึกในในการที่จะแบ่งปัน ความรักความเมตตากันอย่างนี้นั่นก็รูปก็มีคุณเห็นไหมเอามาทำประโยชน์ได้นะ แต่มันก็มีโทษเพราะว่าถ้าไปยึดมั่นกับรูปไปหลงรักกับรูปนี้เวลามันแตกสลายไปมันจะคร่ำครวญคับแค้นใจเสียใจร้องไห้กันขี้มูกโป่งเลย จากความพลัดพรากจากรูปเหล่านี้เห็นไหม แล้วก็ อันที่เจ็ดก็คือรู้จักอุบายทางออกใช่ไหม ออกยังไงก็ ละฉันทะราคะในรูปเห็นไหม ฉลาดฉันทะเจ็ดนะนี่เรียกว่ารูป รูปเกิดจากธาตุสี่ธาตุสี่ดับรูปก็ดับใช่ไหมมรรคเป็นองค์แปดนะคือความดับ ความดับแห่งแห่งรูปแล้วกันความดับแห่งความยึดมั่นว่าเป็นรูปของเราแล้วกันนะมันต้องเห็นถูกมีสัมมาทิฏฐิแต่รูปก็มีคุณใช่ไหม แล้วก็มีโทษแล้วก็ทางออกข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดสำคัญมากนะ อุบายทางออกเนี่ย คือใครที่มีฉันทะราคะกับรูปใครก็จะรู้เลยว่าถ้ารูปที่ไปหลงรักมีฉันทะราคะพอใจรักใคร่มันแปรปรวน มันจะทุกข์ทันทีเลยแต่ถ้ารูปไหนที่ไม่ได้มีฉันทะราคะ อย่างเช่นรูปของ คน ยูเครนแล้วกันนะไม่รู้จักเขารูปของคน รู้เวลาเสนานิคมไม่รู้จักเขาเขาเป็นอะไรไปมันก็ไม่มีไม่ทุกข์อ่ะคือเพราะว่าไม่ไม่ไม่มีฉันทะราคะในรูปนั้นเห็นไหมแต่ถ้ารูปไหนไปมีฉันทะราคะด้วยนะมันก็จะทุกข์นะ โดยโยมไม่ได้มีฉันทะราคะแก่แอปเปิลแบบนี้นะ มันจะร่วงจะแตกสลายจะเน่าไปก็ช่างมันนะใครจะมาเก็บก็ช่างมันแต่ถ้าคิดว่าแอปเปิลของเรามีฉันทะราคะ ฉันทะราคะคือตัวอุปทานแล้วก็เป็นตัวสังโยชน์ด้วยนะเห็นไหมเนี่ยจะเรียกฉลาดแต่นะเจ็ดอันที่สอง เวทนา จากแอปเปิลเห็นไหม เรียกอันนี้เรียกเวทนาผัสสะทำให้เกิดเวทนาจากกินกินแอปเปิลเข้าไปถ้าผัสสะดับเวทนาก็ดับนะไอ้ความสุขจากรสชาติแอปเปิลมันก็หายไปด้วยนี่ไง แล้วมันจะเป็นตัวตนไปได้ไงมันมาอาศัยแอปเปิลเกิดขึ้นใช่ไหมก็มรรคเป็นองค์แปดก็เห็นถูกนี่ไงว่ามันไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนอย่างเงี้ย ก็ได้สี่ข้อแล้วก็ถามเวทนามันมีคุณไหมมีกินแอปเปิลมันก็อร่อยชื่นใจ มันมีโทษไหมถ้าเป็น ถ้าไปหลงติดพันมันไปมีฉันทะราคะกับมันมันแปรปรวนมันก็ มันก็จะคร่ำครวญเสียใจแอปเปิลของเราทำไมร่วงหมดเลยใครมาเก็บแอปเปิลเราไปเห็นไหมมันก็ทางออก ก็ละฉันทะราคะในไอ้เวทนาจากไอ้ต้นแอปเปิลนี้ซะ ไอ้ต้นแอปเปิลนี้เป็นอะไรไปจะคร่ำครวญไหมไม่คร่ำครวญมันไม่ใช่แอปเปิลของเรา มันที่เวทนานะก็ได้เจ็ดข้อไหม เจ็ดข้อความจำจำเรื่องแอปเปิล เพราะเกิดจากอะไรจำเรื่องแอปเปิลก็เห็นแอปเปิลก็จำไปสิเกิดจากผัสสะ แต่มันเที่ยงไหมล่ะมันก็ไม่เที่ยงพอผัสสะดับไปไปเห็นอันอื่นมันก็จำอันอื่นไอ้ความจำแอปเปิลที่เยอรมันมันก็หายไปอีกแล้ว อะไรที่เห็นถูกมากเพียงแปดเห็นถูกว่าไอ้ความจำนี่ไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้เป็นต้น ในความจำ มันมีคุณไหมมันก็มีนะ จำทางกลับวัดได้ จำ จำอะไร ถนนจำชื่อตอกซอกซอยจำธรรมะมันก็มีคุณเนี่ย จำสิ่งที่ดีงามต่างๆมันก็มีคุณแต่มันก็มีโทษ เพราะว่าไอ้ความจำมันก็ไม่ได้เที่ยงแท้ถาวรเลยถ้าไปยึดว่ามีเขาในความจำเราจริงๆจังๆมันจะทุกข์ทันทีถ้าชื่อนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปนะ มันมักมีโอกาสก็จะเห็นถูกแล้วความจำไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สี่ข้อเหมือนกันนะเรียกว่าความจำความจำเกิดจากผัสสะ แล้วก็ มันผัสสะมันดับความจำมันก็ดับไปมรรคองค์แปดก็เห็นถูกว่าความจำไม่ใช่ตัวตนความจำก็มีคุณแล้วก็มีโทษที่มันต้องแปรปรวนนะ ชื่อที่อยู่ในความจำมันไม่ถาวรถ้าไปยึดว่ามีชื่อเขาในความจำเรานี้ทุกข์เลยนะก็ต้องรู้จักทางออกข้อที่เจ็ด ละฉันทาราคะนะ ว่าเราจำเขาได้เขาเป็นคนอย่างนั้นเขาเป็นคนอย่างนี้ ไม่มีไม่มีไม่มีเขาอยู่ในความจำจริงเห็นไหม นี่ทางออกแล้วก็ความคิดเรียกว่าความคิด ที่นี้เนี่ยสิ่งนี้อวิชชาไม่รู้จักเลยนะอวิชชาไม่รู้จักเลยนะ ความคิดคิดเรื่องแอปเปิลเพราะว่าไปผัสสะแอปเปิลก็คิดสิ แต่ถ้าผัสสะมันดับเนี่ยความคิดแอปเปิลมันก็ดับไปเดี๋ยวนึงนะมันไม่ได้ถาวรอะไร มรรคแปดก็เห็นถูกว่าความคิดไม่ใช่เราไม่ใช่เราเพราะแอปเปิลมันไม่ใช่เราความคิดแอปเปิลมันจะเป็นเราไปได้ไงแอปเปิลไม่มีตัวตนความคิดแอปเปิลมันจะเป็นตัวตนไปได้ไงนะ แล้วก็ถามว่ามันมีคุณไหมความคิดมันก็มีคุณนะ ปรุงดีที่หวานชื่นปรุงทานปรุงเมตตาปรุงอะไรที่สวยงามได้ทั้งหมดแล้วนะปรุงมุทิตาชื่นชมยินดีปรุงกรุณาได้หมด แต่มันก็มีโทษเพราะว่ามันก็ต้องแปรปรวนไปเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า จงเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเถิดถ้ามันจะปรุงได้ตลอดเวลามันไม่แต่ปรุงเมตตามันก็หายไปได้เหมือนกัน ใช่ไหมมันก็อาศัยให้มันมีความสุขแล้วก็ข้อที่เจ็ดก็รู้จักอุบายทางออกจากไอ้ความคิดปรุงแต่งนะ ก็อย่าไปมีฉันทะราคะไอ้ความคิดว่า ความคิดของเราแล้วกันประเสริฐเลิศเลอ ความคิดที่มีเมตตาของเราประเสริฐเลิศเลอไม่ใช่ มันมันมันเป็นของปัจจัยปรุงแต่งแล้วก็ละฉันทะราคะ ในสิ่งเหล่านั้น นี้ก็จะได้ เจ็ดข้อเหมือนกันนะวิญญาณเห็นไหมเห็นแอปเปิล ได้ยินเสียงหลวงพ่อเห็นไหมนี่ก็เรียกวิญญาณเกิดจาก หูกระทบเสียงหรือตากระทบรูปตากระทบก็เกิดจักขุวิญญาณหูเสียงก็เกิดโสตวิญญาณใช่ไหม แต่ถ้าเสียงหลวงพ่อดับไปแล้วไม่ได้ยินเสียงโสตวิญญาณก็ดับไปหรือแอปเปิลหายไปแล้วไม่ได้เห็นจักขุวิญญาณก็ดับอาจจะไปเห็นรูปอื่น ใช่ไหมนั้นมรรคมีองค์แปดก็เห็นว่าจักขุวิญญาณโสตวิญญาณนี่ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนเพราะไม่เกิดจากการกระทบกัน ของอายตนะภายในภายนอกแต่วิญญาณมีคุณไม่มีคุณนี่ได้ดู แอปเปิลสวยได้ดูท้องทุ่งได้ดูท้องฟ้าใช่ไหม อากาศที่สัมผัสผิวกายมันก็มีคุณสดชื่นแต่มันก็มีโทษไหม มีโทษเพราะว่ามันจะเห็น สิ่งสวยงามตลอดเวลาอากาศดีตลอดมันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ก็ต้องละฉันทะราคะ ในในวิญญาณนะ ไม่ได้ไปไม่ได้ไปยึดวิญญาณของเราที่ว่าวิญญาณไม่มีอุปทานย่อมนิพพานเห็นไหม แต่ก็ได้เจ็ดข้อเหมือนกันนะนี่ฉลาดในฐานะเจ็ดแล้วใครควรในธรรมสามว่ามันเป็นธาตุข้อที่หนึ่งเป็น element นะ แอปเปิลนี่ก็เป็นธาตุสี่มี energy จากแสงอาทิตย์ จากพื้นดินจากสายน้ำสายลม เช่นเดียวกันนะ แล้วก็ใคร่ครวญในความเป็นอายตนะนี่ตามันกระทบรูปแอปเปิลแต่ลิ้นมันกระทบแอปเปิลถึงได้เกิดการรับรสชาติแล้วทำให้เกิด รับรสชาติแล้วก็เกิดเวทนาในแอปเปิลแล้วก็จำแอปเปิลคิดถึงแอปเปิล เห็นไหมนี่ใคร่ครวญอายตนะแล้วก็เป็นปัจจุบันคือเป็นกระแสเหตุปัจจัยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตนเห็นไหม เนี่ยใช่ไหมที่ว่า ตากระทบรูปแอปเปิลก็เกิดจักขุวิญญาณสามสิ่งรวมกันได้ก็ผัสสะเห็นไหม ใคร่ครวญโดยความอายตนะที่มาต่อกับปฏิจจสมุปบาทนะ ผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเนี่ยเวทนาจากจากแอปเปิลถ้ากินเข้าไปหวานชื่นใจ ก็อาจจะอยากได้อยากจะรู้จักแอปเปิล เวทนาปัจจัยตัณหาจึงมีหาตัวตนไม่เจอนี่ ตัณหาปัจจัยอุปทานจึงมีก็ไปยึดว่าต้นแอปเปิลของเรา ยึดกับความอยากยึดความความคิดความเห็นทะเลาะกันเถียงกัน ลูกใหญ่ดีกว่าลูกเล็กไม่อร่อยลูกขายแพงๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อะไรหรือเก็บไปถวายพระดีกว่าไปขโมยไป ไปดีกว่าใช่ไหม ก็ยึดกับศีลพจน์บ้างยึดกับความคิดความเห็นบ้างยึดกับตัวตนบ้าง ยึดกับความกำหนัดบ้างแล้วก็ลงมือก่อกรรม แกแอปเปิ้ลที่หลวงพ่อบอกเอาไปถวายพระก็ได้บุญแอปเปิ้ลไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะ ไอ้ไอ้การที่ปรุงแต่งกรรมฝ่ายดีที่ทำให้เกิด เกิดขันธ์ห้าที่มีความสุข ขโมยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลก็ไม่ได้ตกนรกนะใจที่มันเศร้าหมองไปขโมยของเขาไปตัดต้นแอปเปิ้ลเขาอย่างนี้เป็นต้น นี่ก็ ใคร่ครวญในความเป็นธาตุอายตนะและกับปฏิจจสมุปบาทนะ ชื่อว่าจบกิจนะหาหาเราไม่เจอ หาเราไม่เจอที่จะไปยึดมั่น ว่าแอปเปิลของเราแล้วกันนะ นั้นไอ้ตัวอวิชชา ที่รู้จักขันธ์ห้าก็จะดับไปทีเพราะเพราะตัวรู้จักขันธ์ห้ามันเข้ามาแทนที่ อวิชชาก็เลยเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ ไม่ใช่ข้างในมีอวิชชาข้างในไม่จำเป็นต้องมีอวิชชานะถ้าถ้าตัววิชามันเข้ามาอวิชชามันก็เข้ามาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น เมื่ออวิชชาดับพระเจ้ากตัดเนี่ย ถ้าพูดถึงระยะสั้นเลยท่านกตัดว่าถ้าอวิชชาดับแล้วอุปทานจะดับทันที อุปทานก็จะไปยึดมั่นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็ยึดไม่ได้นี่ไง อุปทานดับภพก็ดับทันทีที่จะไปก่อกรรม แต่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าของเราไม่มีก่อกรรมไม่ได้เลยว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาก็ก่อกรรมไม่ได้แล้วเห็นไหมชาติก็ดับที่จะไป ขึ้นสวรรค์ตกนรกมันก็เลยไม่มีไปด้วยดีไงเห็นไหมเห็นไหมว่าไอ้ความเรื่องที่เรียนกันนะฉลาดในฐานะเจ็ดใคร่ครวญในธรรมสามที่ว่าจบกิจเห็นไหมที่ว่าจบกิจถ้าทบทวนบ่อยๆ แต่ทบทวนบ่อยนี่เป็นโยนิโสนะเป็นอาหาร ให้กับสติสัมปชัญญะแล้วก็ยังเป็น เป็นการละโมหะเพราะเราก็เรียนสั้นๆนะเรียนสั้นๆอย่างเช่น ราคะละได้อย่างไรละด้วยการเจริญอสุภะอย่างนี้นะ โทสะละได้อย่างไรโทสะก็ละด้วยการเจริญเมตตาอย่างนี้นะ โมหะเห็นไหมก็ละด้วยการโยนิโสนี่ไง มันนิพพานก็คือการสิ้นราคะโทสะโมหะตัวที่ละโมหะวิชาเนี่ยที่ยากหน่อยเพราะว่ามันโยนิโสเห็นเหตุปัจจัยแล้วมันหาตัวตนไม่เจอไอ้ความหลงมันก็หายไปเลยนี่ ความโลภ ไม่โลภไม่โกรธไปหลงไปนิพพานความโลภละได้อย่างไรก็ละด้วยการให้ทานเห็นไหม ความโกรธละได้ไงก็ละด้วยการเจริญเมตตาความหลงได้ยังไงก็โยนิโสอีกแล้วว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยเห็นไหมมันก็เป็นละตัวความหลงนี่ไง แต่ถ้าไม่เรียนปฏิจจ์ให้ละเอียดเนี่ย ไอ้ตัวละความหลงมันอาจจะยังไม่ สามารถจะละเอียดรอบคอบพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะแต่พอเราทบทวนปฏิจจะแต่ละครั้งเนี่ยที่ฟังหลวงพ่อมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตอนเนี่ยมันก็จะช่วยให้ละไอ้ตัวโมหะ ซึ่งเป็นกิเลสตัวละเอียดที่สุดนั่นคืออวิชชาเนี่ยให้มันไม่เข้ามา มันไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ร้ายมันไม่ใช่โจรมันเป็นแค่ element แต่มันไม่จำเป็นต้องเข้ามานะมันไม่มีมาก่อนนะ ก็ขอ อนุโมทนาบุญอวยพรนะให้ทุกท่านเรียนเรื่องปฏิจจสมุปบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไรเนี่ย ปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกัน ทุกคนทุกท่านเถิดนะ